ใครว่ากล้วยตากทำเบเกอรี่ไม่ได้ วันนี้นุ่นมาพร้อมกับเค้กกล้วยตากสูตรพิเศษ เนื้อแป้งนุ่มๆ หอมกลิ่นกล้วยชัดเจน รสหวานละมุน เนื้อสัมผัสเคี้ยวหนุบหนับ ช่วยอัพมูลค่าและเพิ่มกำไรให้กับทุกคนได้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเชฟนุ่นอีกครั้งแล้วนะคะ กับเมนูปริศนาทำขายรุ่ง นุ่นจะพาทุกคนมาทำเมนูเบเกอรี่ จากวัตถุดิบที่ใครๆก็คาดไม่ถึงค่ะ ว่าสามารถนำมาทำขนมได้ด้วยเหรอ ซึ่ง อี พี นี้นุ่นมีวัตถุดิบพิเศษอย่างกล้วยตาก ในงบแค่ สองร้อย บาท ก็นำมาทำเค้กกล้วยตากสูตรพิเศษ ที่เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดเพื่อขาย และสร้างรายได้ให้กับทุกคนกันค่ะ
ก่อนจะไปดูสูตรกันนุ่นฝากกด subscribe ช่อง Falcon for Professional และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้านล่างนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูใหม่ๆนะคะไปเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะร่อนของแห้งเข้าด้วยกันก่อนนะคะ ก็จะมีแป้งเค้กนะคะ ผงอบเชยค่ะ และนมผง เราจะร่อนนะคะ เข้าด้วยกัน พอร่อนเสร็จแล้วนะคะ เราจะพักส่วนนี้ไว้ค่ะ แล้วเราไปตีเนยกันค่ะ เราจะใส่เนยสดเค็มนะคะ ลงในโถตีค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วเราก็จะตีค่ะให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตัวเนยของเรานะคะ มีความฟูขาวขึ้นเล็กน้อยค่ะ เมื่อตีจนฟูขาวแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ แล้วเราก็ตีให้เข้ากันค่ะ เมื่อตีจนเข้ากันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่ของแห้งที่ร่อนไว้ลงไปค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ พอตีจนเข้ากันแล้วนะคะ เราจะเทนมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะ ลงไป และตีให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตีตัวแป้งนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะผสมตัวกล้วยตากกันนะคะ เราก็คนให้เข้ากันค่ะ ที่เราใส่กล้วยตากลงไปในเนื้อเค้กของเรานะคะ เพื่อเพิ่มความหนึบหนับให้กับเนื้อเค้กของเราค่ะปะเราเอาไปใส่พิมพ์เข้าอบกันค่ะ เราตักใส่พิมพ์กันเลยนะคะ ใส่จนเต็มพิมพ์ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะตักเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้นุ่นใช้พิมพ์ทรงฟักทองนะคะ เพื่อช่วยให้ขนมของเราเนี่ยมีความน่ารักน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ จัดวางใส่จานสีขาวสวยๆ ตกแต่งด้วยเค้กกล้วยตาก แล้วก็ทองคำเปลวทานได้ค่ะ แค่นี้เค้กของเราก็สวยงามแล้วค่ะ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอน มาทำเมนูเค้กกล้วยตากนี้นะคะ สามารถ add ไลน์ แอด ฟอลคอนคลับที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ มาลองชิมกันดูนะคะ เนื้อเค้กนุ่ม รสชาติหวานมันเข้ากับกล้วยตากหวานๆ อร่อยกำลังดีเลยค่ะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้านล่างนี้นะคะ หรือติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นกเหยี่ยวฟอลคอน รับรองว่ามีเมนูเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย